เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้อยู่กับผมใน plunkplay Channel วันนี้เราจะมาสรุปเส้นทางการเดินทางบนรถไฟสู่นิรันดร์ฮะ มันชื่ออย่างนี้ป่าวะ ภาค The Movie ชื่ออะไรไม่รู้ครับ อะไรนิรันดร์นี่แหละ แต่ทีเนี้ยมัน port ลงมาในเกม Roblox แล้วนะ คืออีเวนต์นี้มันเป็นอีเวนต์อยู่ใน movie ตอนที่เฮียเรนโงคุเราเป็นโดนัทใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้มันเข้ามาอยู่ใน Roblox ชื่อ map Project Slayer นะครับผมเป็นยังไงไปดูกันเลย เริ่มมาเราก็ต้องซื้อตั๋วก่อนครับ โอ้โห กดไปแล้วครับ successfully purchased train tickets แต่ว่าผมรู้สึกไม่ successful เลยเพราะว่าเสียตังค์ไปตั้ง ห้าพัน หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เจอเพื่อนร่วมทีมมีทั้งหมูป่าหมาป่าตัวผมผู้ใช้ปลาแล้วก็มีคนใช้พลังอสูรปลาปลาขึ้นรถไฟดีกว่า เอ้ย โอ้โห ล้มอีก ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา รถไฟจะออกยังวะ เอ้า จะออกแล้วรีบๆขึ้นดิ พอเราขึ้นมาแล้วสิ่งแรกที่เจอเลยไม่ใช่อสูรแต่เป็นเฮียเรนโกคุกินเบนโตะเหมือนในอนิเมะแล้ว quest แรกที่ให้เราทำเนี่ยก็คือวิ่งเข้าไปหาเขาแล้วก็ไปขอกินสักคำหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ไปนั่งข้างๆเขาแล้วคุยกับเขาเรนโงคุก็ไม่ได้ว่าอะไรเพียงแค่เตือนว่าระวังนะรถไฟเราเนี่ยมันมีอสูรให้ระวังตัว แล้วก็เลิกถามได้แล้วไอ้พวกเด็กๆกูจะกินต่อหยอกๆนะ อันนี้ผมแต่ง แล้วพอไม่นานหลังจากนั้นผมก็ไปล้มล้มลงไปตรงพื้นเลยนะครับ สุดท้ายแล้วเป็นมนต์ของเอ็นมุที่มันเต้นอยู่บนรถไฟแล้วมันก็ทำให้ผมนอนตายตาหลับ เอ้ยยังไม่ตายนี่หว่า ฟื้นมาอีกครั้งเหมือนย้อนวันวานเข้ามาในหมู่บ้านที่ไหนก็ไม่รู้ ผมก็งงมันไม่ใช่ความทรงจำของผมนี่หว่า ทีนี้ก็งงอยู่กับเพื่อนว่ามันให้ทำอะไรกันแน่ เลยวิ่งตรงไปข้างหน้านะครับ ก็พบว่ามันน่าจะเป็นความทรงจำของเรนโงคุเคียวจูโร่เป็นช่วงละแวกบ้านของเรนโงคุเคียวจูโร่โอ้โหพูดไม่หยุดเลยพูดรัวๆนะครับผมก็ประมาณเหมือนในอนิเมะเลยนะ คือมันให้เราปกป้องแก่นแท้ของจิตใจของเฮียเรนโงคุโอ้โหดูก็รู้พื้นเป็นไฟขนาดนี้ โอเค เริ่มมาเหมือนจะไม่นาน โอ้โห มันให้เราปกป้องแก่นแท้ของจิตใจของเฮียเรนตั้ง สองร้อย วินะครับผมตอนนี้ก็มีการโชว์งัดถ้าไม่ตรงถ้าไม่ตายออกมาทั้งหมด เพราะว่าไม่อยากจะแพ้ตั้งแต่ด่านแรกเนาะครับผมสู้ไปสู้มานะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากสำหรับด่านแรกมันไม่ได้เยอะที่ damage นะ แต่มันเยอะที่จำนวนของไอ้ตัวที่มันจะมาทำลายแก่นแท้ของจิตใจพี่เรนโงคุด่านแรกก็คงจะผ่านไปอย่าง easy ego นะครับไปครับผม ด่านต่อไปเหมือนจะง่ายนะครับ แต่จังหวะที่มันยากก็คือศัตรูมันจะไปตีผู้โดยสารที่นั่งกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่รถไฟนะครับ เราก็ต้องช่วยกันปกป้องผู้โดยสาร ตาที่แล้วเนี่ยมันเล่นเราในความฝัน แต่ตานี้มันเล่นเราในความจริง พอตีมาสักพักเนี่ยด่านที่สองเราก็เพิ่งรู้ว่าความยากของมันคือการย้ายโบกี้นะครับ เพราะตอนแรกมันตีผู้โดยสารอยู่ในโบกี้แรก แต่ทำไมทำมาแล้วมันก็มาตีผู้โดยสารอยู่ในโบกี้ที่สอง ซึ่งบางครั้งเนี่ยเรามัวแต่ตีในโบกี้แรกใช่ไหม เราก็เลยมองอีกโบกี้หนึ่งมันทำให้เราแบบบางทีเกือบทำให้ผู้โดยสารคนหนึ่งต้องดับชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบ นี่เป็นเวลานับถอยหลังนะครับ ไม่ใช่ความสูง พักหลังๆเนี่ยผมกับเพื่อนค่อนข้างจะลำบากเพราะว่ามันก็ออกมาถี่ๆขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องแยกย้ายกันไปจัดการเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารของเรานั้นตายจากเหตุการณ์ตรงนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าศัตรูมันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็จะตีผู้โดยสารเราค่อนข้างจะถี่ซึ่งเราก็บางทีเราไปควบคุมไม่ทันแต่ดีที่ผู้โดยสารเราเนี่ยมันมีหลอดเลือดมันมีหลอดบาร์นะครับมันไม่ตายเอ่อโดยง่ายโดยที่โดนตีภายในครั้งเดียวผมก็เลยจัด ulti ไปหนึ่งทีนะครับผมสายน้ำไร้จุดจบ <laughs> โอเคเสร็จสักทีครับผมสำหรับ quest ที่สองไปที่ quest ที่สามอ่าจังหวะนี้ครับผมเป็น cutscene ลงมาเจอบอสตัวที่แท้จริงนะครับเอ็นมุโผล่ตัวออกมาแล้วเป็นร่างเป็นตัวกระจิตกระจ้อยนะครับที่แท้พวกควบคุมอยู่เบื้องหลังก็คือเอ็นมุไปครับผมมีสามคนไม่ใช่ว่าจะกลัวนะครับผมพุ่งเข้าไปแล้วเพื่อนคนแรกของเราโดนไปแล้วนะครับพลังหนอนตานะครับของเอ็นมุซึ่งมันก็ใช้พลังนี้เป็นปกติอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เป็นจุดที่เราพยายามแชร์ damage กันเพราะว่าบอสเนี่ยมันมีตั้ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แต่แต่แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่านะผมไหว เพราะว่าเพื่อนตึงไม่ใช่ว่าผมตึงนะเพื่อนตึงผมมา damage น้อยนะต้องบอกว่าปานวาลีเนี่ยเป็นปานที่มาตั้งแต่โลกหนึ่งทีนี้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนเป็นโลกสองเนี่ยผมแนะนำว่าเราควรจะใช้ปานอื่นนะครับไม่งั้นว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาเราลงอีเวนต์หรือว่า จะทำ dungeon กับเพื่อนเนี่ยมันจะ damage ไม่ค่อยเยอะเอาแล้วผมตก โอเคนึกว่าตายซะแล้วครับกดฉากได้อยู่ เค เจ จี เค ตามนี้โอเค easy ขึ้นมาก่อน โอเคครับยังไม่ตายนะผ่านไปไม่นานนะครับเอ็นมูเอาจริงตะโกนโคตรดังแก้วหูจะฉีกแล้วครับผมนักล่าอสูรทุกๆคน ตอนนี้เอ็นมูมันได้เปิดเผยร่างจริงแล้วก็เสกรถไฟทั้งหมดให้กลายเป็นเนื้อของมันนะครับเอาแล้วครับโอ้โห อสูรอสูรหนอนตามาแล้วครับทุกคน โอ้โหตอนนี้เลือดมันเยอะมากเลยครับเราจะทำยังไงดี จะสู้มันได้ไหมตอนนี้คือผมพยายามรักษาระยะห่างไม่เข้าไปใกล้นะเพราะว่าผมเลือดน้อยตอนนี้ผมยังฟาร์มฟาร์มอยู่ในระดับที่โซโล่ไม่ได้นะครับโซโล่บอสไม่ได้ต้องอาศัยเพื่อนก่อนนะโอ้ยมันหันมาผมแล้วผมหนีก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโคตรเจ็บอะเจ็บปะ ผมปามันไม่เข้าเลยว่ะ ผมมีแต่ท่าตัว C ของปราณวารีที่มันจะเป็นท่าปา บอลน้ำไปหามันนะครับโอ้ยตอนนี้มันเสกคล้ายๆเป็นลูกน้องนะครับโผล่มายังไงครับผมฟันไปทีนึงโอเค โหเขายังชั่วนะ ฟันแค่ทีเดียวแตกนะไม่งั้นผมน่าจะเหนื่อยหน่อยตอนนี้ผมกับเพื่อนอีกคนนึงนะครับ ไม่ค่อยจะกล้าเข้าไปหาไม่เหมือนเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนอีกคนนึงเหมือนจะเล่นอ่าพลังอสูรของอาคาสะ นี่ครับเขาเข้าไปต่อยมันคนเดียวเลยเห็นไหมต่อยรัวๆเห็นปะ ตอนนี้ผมได้แต่ยืนห่างๆอย่างห่วงๆเพราะเราเป็นไก่ทำอะไรไม่ได้เลยพอผ่านได้ไปสักพักเนี่ยผมก็รู้แล้วว่ามันบ้าขนาดไหนครับเราห้ามประมาทอสูรตัวนี้เด็ดขาดนะเพราะมันตีแรงโคตรๆตัด cutscene มืดแบบนี้แปลว่าโอเคครับผมช็อตสุดท้ายมาถึงแล้วนะเพื่อนเราฆ่ามันได้แล้วครับผมผมเกาะเพื่อนดังจริงโอเคครับตอนสุดท้ายมันให้กดฉาก เพื่อเป็นการเหมือนเป็นการแบบฆ่าเอ็นมูนะตอนนี้ผมก็นึกว่าผมคิดว่าเนี่ยมันเราฆ่ามันได้แล้วโอเคครับช็อตนี้เอ็นมูน่าจะแพ้แพ้อย่างราบคาบนะครับโดยเพื่อนเรานะ เงยหน้าขึ้นไปอย่างนี้เรียบร้อยเลยโดนเราฆ่าแน่ <laughs> อย่าเพิ่งได้ใจไปไอ้สอง มันจะมีอีกตัวหนึ่งครับอสูรข้างขึ้นตามอนิเมะ ทายซิใครเอ่ย cutscene แบบนี้ซูมแบบนี้ แล้วเป็นขาอย่างนี้ โอ้โห เป็นใครไปไม่ได้ครับ อาคาซ่านะครับ ตอนนี้มันก็ทำมาโชว์ซ่าใส่เรานะ พุ่งเข้ามาจะฆ่าเราครับ ตอนนี้เฮียเรนโงคุมาปกป้องอย่างเท่อ้าวครับผมเปิดมาอาคาซ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมหวดใส่ท่าทุกๆอย่างกับนักล่าอสูรทั้งสามคนนะครับ กระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง สู้ไปสักพักหนึ่งก็เข้า cutscene นะครับ อาคาสาวัดกับเรนโงคุ ชวบนี่นี่โอ้โหใส่กันสุดเหลือเกิน นี่ตัวตึงตัวตึงอ่าแล้วก็เช้าแล้ว โอเคครับผมจบนะครับ ภารกิจอีเวนต์ครั้งนี้ของ drop เป็นเอ่อกรงเล็บนะครับกรงเล็บ Bone Claws นะครับผมกรงเล็บกระดูก ก็ถือว่า rare นะ แต่ผมใช้ไม่ได้เพราะว่าผมเป็น Slayer ไงผมไม่ได้เป็น Demon นะ จี จี นะทุกคนนะ ของก็ได้ดีนะ ขอบคุณมากครับที่พาผมลงตอนจบ cutscene สุดท้ายนะครับ ให้มาคุยกับรุ่นพี่เรนโงกุเคียวจูโร่ผู้ที่เป็นเสาหลักเพลิงนะครับ เขาให้คำทิ้งท้ายว่า ให้เราต่อสู้ต่อไปไม่ว่าเราจะลำบากตรากตรำขนาดไหน ให้เราไต่เต้าเป็นเสาหลักสักวันหนึ่งเราต้องเป็นอย่างเขาได้แน่นอน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมตั้งใจทำมากๆ แล้วก็สุดท้ายนี้ ขอยืนข้างๆกับ รุ่นพี่ของเรานะครับเรนโงคุเคียวจูโร่ถึงพี่แกจะจากไปแล้ว แต่ว่าจิตวิญญาณและความทะเยอทะยานของแกยังอยู่ในนักล่ารุ่นเยาว์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ